การคนขับรถจากโครงการนี้คิดราคาตามระยะทางเริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย บาท หรือมีบริการแท็กซี่ Uber เหมือนกัน
อ๋อเริ่มต้นห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่
หายเมาเลยนะ
<laughs>
ลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ค่ะ
โอ้ย
Blink iDrive ครับเข้ามาช่วยครับ คือว่าถ้าเกิดเมาปุ๊บก็สามารถโทรเรียกของ Blink iDrive ได้ครับ คือรถเราแต่ให้เขาขับอะครับ ตอนนี้คือลูกค้าเราคือเขาเข้าใจแล้วครับ คือตอนเนี้ยเรื่องรณรงค์พวกมีตั้งนงตั้งด่านพวกเนี้ยเขาก็จะรู้กฎกฎกติกาเขาก็จะมีคนขับรถ
ไหนตรงนั้นยังจะหยิบกินอีกนะ
นี่เห็นไหมฮะแสดงว่ามาตรการที่ตำรวจเขาสั่งไปให้แต่ละร้านเริ่มทำย่านทองหล่อถูกไหมฮะตอน
โอ้ยขี้หมู
ค่ะ
นี้เริ่มแล้วจริงๆด้วยเห็นผลแล้วนะฮะเพื่อลดอุบัติเหตุให้น้อยที่สุดส่วนการเดินทางไปดูแถบอีสานกันหน่อย
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้แถบอีสานก็คึกคักนะครับอย่างบขสที่โคราชเป็นไงบ้าง
ที่โคราชนะคะการเดินทางกลับภูมิลำเนาเพราะว่าที่โคราชหลายคนนะคะไม่ได้เป็นคนโคราชโดยพื้นเพเขาก็กลับในช่วงวันหยุดปีใหม่เนี่ยแหละค่ะตอนนี้เป็นเขาบอ
เออเออเออ
โอ้ย
กว่าบางคนเนี่ยนะคะโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่เนี่ยเริ่มหยุดงานกันแล้วเขาก็เริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วเหมือนกันนะ
ทำอะไรอะลูก
นี่เช่นเดียวกับ
คะ
ไหนไหม
บุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมครับขนส่งที่บุรีรัมย์ประชาชนเองก็เลือกวันนี้เดินทางกลับเช่นเดียวกัน
ไหนป้อนแม่มั่ง ไหนป้อนแม่บ้างอะ ไหนอะมีที่ไหนอะไม่มีเลยอะ
เพราะจะได้หยุดยาวๆเหมือนกับคนกรุงเทพนะ
ค่ะ
อ้า
ครับและที่สำคัญที่กลับไปวันอาทิตย์เพราะไม่ไปรอวันที่สามสิบคือส่วน
ม